กินซองกี่บาทอันนี้กินซองแพง เราแสดงว่าเราไม่รู้
เฮ้ย คนนี้ล้มตัวเขียวแล้วทำไงดี
บาทก็เหลือเป็น5 บาท
ทำไงดี
เอายาอะไรให้กินน่ะ
นี่
อ๋อจะไอ้นั่น
เอา ให้กินกิน
เนี่ยยาอะไรหนูไม่ชอบกินนะ
มันคือยาแก้ปวด ยาแก้อักเสบยาโน้นยา
ชอบ
อีหนูไม่ชอบเลยต้องขอกิน
นี่
คือมันแบบน่ารักมันเล็กจำ
เดี๋ยวไปหายาก่อน
อิ๊ว
ก็คือเรื่องจะหายใจไม่ออกแล้ว ยา001ยา 555ยา6766
เกิดอะไรขึ้นเหรอ เอ้ยเกิดอะไรขึ้นเหรอ
อันนี้ยา88855อุ้ยยาไหนดี เนี่ยยานี้ ดูดิมันเขียนว่าอะไร ยาช่วย ยาช่วยพิษน้ำมัน คนไข้น่ากลัวจังเลยอ่ะ ให้
ฉันจะมาหาเจ้า
เนี่ย เป็นไรอ่ะ
สวัสดี
ฉันจะฆ่าเจ
ไง
นี่มันใช่เด็กคนนั้นหรือเปล่า
้า
นั่นใช่เด็กคนนั้นเหรอ หยุดนะอย่าทำแบบนี้นะ
ฉันคือหมอ
หมออะไรใส่ชุด
ฉันคือหมอ ให้ฉันตรวจรักษาเจ้าแล้วมันว่าเจ้ามีไข้หวัดเขียว
นี่ทำร้ายคุณหมอเหรอ โอ๊ยเป็นไรไหมเป็นไรไหมรู้สึกอะไรบ้าง
ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย
จริงเหรอ งั้นถ้ารู้สึกปกติยังอะ
ใช่ฉันว่าฉันน่าจะหายแล้วไหม เริ่มดีขึ้นแล้วเห็นไหมล่ะ
อ๋อโอเค ไปไหน
หายแล้วหายแล้ว
เย้ เราจะไปที่นั่นต่อไหมอะหรือว่าพักก่อน
ฮะ
เราจะไปที่นั่นต่อไหม
ฉันว่าเราไม่ควรไปที่ร้างๆอีกต่อไปแล้วนะ
โอเค งั้นเรากลับบ้านกันเถอะ
ใช่ห้อง ดีไหมทีมงานเนี่ยโทรมาหาบอกว่าจะเอาแมวนักวิ่งไปแป๊บหนึ่ง
เจ้ารอเราด้วย เจ้านั้นได้ถูกเชิญไปที่สควิดเกม
คนละชุดเลยเว้ย
ใครเหรอ ลองดูไหมวินดี้
เออเอาดีกว่า
เจ้าได้ถูกรับเชิญไปที่สควิดเกมอ๋อพูดแบบ
เปิดเราได้ตังค์
เยอะ ทำไมต้องเอาช่อดอกไม้มันต้องเอาบัตรไม่ใช่หรอ ขอบคุณ นี่อาคินี่ให้
เจ้าได้ถูกรับเชิญไปที่บัฟสควิดเกม
อาคินี่ เราไปที่สควิดเกมกัน
อย่าเพิ่ง
ฮะ
เจ้าต้องระวังนะที่บัฟสควิดเกม
ใช่ไงบอกว่าโอ้มันใหญ่จัง
มันจะ
โอเค
แล้วไซส์เดียวมันเหรอ
มีปลาหมึกกล้ามบึก
นี่ไปที่สควิดเกมกัน
เข้ารถมาเลยทยอยเข้ามาเลย
อืม
ไปเข้ารถไปเลย
เข้ามาเลยอันนี้ไม่ใช่ Squid Game ธรรมดาแต่คือ
ฉันไม่อยากนั่งใกล้เขาอ่ะเขาดูโรคจิตอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ Squid Game ธรรมดาแต่คือบัฟ Squid Game <laughs> จะยาก
โอ้
คืออะไรอ่ะ
ขึ้นหลายเท่า ว่าแต่เจ้า
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวนะเราขอสร้างบ้าน Squid Game ก่อน โกโกมาโกชิเมีย มา challenge อันที่หนึ่งโกโกวา
นั่นมันผู้ชายไม่ อันนั้นผู้ชาย
challenge อันที่หนึ่ง Squid Game
แต่อันนั้นมันผู้ชายอ๋อผู้หญิงผู้หญิงจะไป
มา Squid Game โกโกวาโกโกวาโกโกวา เดี๋ยว ไปอยู่ตรงนั้น
เขียน เกม
มา โกโกวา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 
โอเค
Red light โกโกวาโกโกวาโกโกวา Green light โกโกวาโกโกวาโกโกวาวา
ชนะแล้วง่ายมาก
มาอันที่สอง ทุกคน <coughs> อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะยังไม่เริ่มเกมนั้นจะเริ่ม
โกโกวาโกโกวา
มาเริ่มแล้ว อันนี้คือเลเซอร์โกโกวาเกม ห้ามโดนเลเซอร์ของโกโกวา
ว้าว
ไม่งั้นจะโดนโกโกวาโกโกวาโกโกวาวาวาโกโกวาโกโกวาโกโกวาวาวาโกโกวาโกโกวาโกโกวาวาวา
ไป
Noise
ชนะแล้ว
เจ้าได้ถูกไปเกมต่อไป เบคอนเกมหวัดดี
สวัสดี
เจ้านั้นต้องเต้นกับเบคอน
โอ้เจ๋งเลยฉันเต้นเก่งนะ
เย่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 
ได้เลยแป๊บนึงนะ แป๊บนึงคิดก่อนจะเต้นท่าไหน
เย่ อะแต่ว่าอย่าลืมนะอันนี้คือบัฟเกม
ถ้าเต้นมันอันไหนนะ ถ้าเต้นมันอันไหนนะ
เจ้านั้นจะต้องกามบึกด้วยเพราะนี่คือ
ยอด
โอเคมาร้องเพลงเร็วร้องเพลง ใครร้องเพลงดีสุดจะได้ไปด่านต่อไป
ไก่เอ้ยไก่แจ้
มากรรมการมาแล้ว
อุ๊ย
พูดแต่
ใครร้องเพลงดีสุดจะได้ไปด่านต่อไป
ติ ตังตังติงตัง ตังตัง ไอ้ฟุกเก็ตกันไอ
เริ่มเร็ว เริ่มเดี๋ยวกรรมการอย่าพึ่งนะ
มันนี่ก่อน
บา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 นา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 
โอเคมินดี้มาก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่เธอนั้นจะต้องร้องเพลง
ไม่เราก่อนอ่ะเดี๋ยวเราก็แตก
เธอจะต้องร้องเพลงมินดี้ แบบเอ้ยออกไปเธอต้องไปร้องเพลง มา ออกไปไปยืนร้องเพลงสิร้องเพลง3
ได้
2 1คนแรก
เป๊ะเป๊ะ เป๊ะเป๊ะเป๊ะ อะไรนะคุณ ซิกมาซิกมาบอยซิกมาบอยซิกมาบอยซิกมา
ร้องให้ดีกว่านั้นเมียเจ้าจะตาย
ลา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 
เนี่ย
ซิกมาซิกมาบอย ซิกมาบอย ซิกมาบอย Stakana kusata
ในเมื่อเจ้านั้นแพ้
kusata katoi.
เจ้าจะโดน คนนี้
Sigma sigma boy sigma boy sigma boy.
<laughs> ตายชิงชิงชิง
โอ้
คนต่อไปคินนี่ร้องเพลงเลย
โอ้ยอะไร
หัวใจมาปึงปังมาปึงในวีที่ไหน นาหนูนาหัวใจมันเป็นแต่ดังแห้งๆกับตา น้องกอยมังลาละล่าละมังไอ้ไปกันใจก็เป็นเดี๋ยวพามาใจก็สิ
เออ เออ
บ่หูละเมอก็อยากทดลองเราเนื้อชุดกำ จะลำจะลำถ้าโบโลกาบ จะไปฟังกับคนอื่นว่าจะอ่านจะอี
ทีนี้มันไปแล้วรีบออกจากที่นี่กัน
ตัวเท่านี้เธอเท่านี้ต้องลองดู ถามไหม ผ่านไหม
เจ้านั้นสามารถไปด่านต่อไปแต่เจ้าต้องเลือกกันใครจะยอมตาย
เราเอง
นี่มาเสียงหน่อย
ตามเรามา จริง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 เจ้านั้นจะกลายเป็นโกโกวาคนใหม่
ไปดูหน่อย ไม่มีเขียนแต่คำหยาบ
ฉันนั้นคือหัวหนึ่ง
พรุ่งนี้สอบให้ได้5 นาทีแล้วก็หยุด
มันดีมันดี
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
อะไรเหรอ
มันดี
สอบเทปเนี่ย
อะไรอ่ะ
มันดี
อะไรเหรอ
ฉันเล่นได้อีก5 นาที
ได้
มาโปรดร้องเพลงให้ข้าได้ฟังสิ
อันนี้ไปมันนี่
ฟังเขา
เพลงอะไรนะ
นี่คือ Walmart เกมร้องเพลงได้แล้ว Sing Sing เกม ร้องเพลง
Sigma Sigma boy Sigma boy Sigma boy เก่งใช่ไหมจ้าจ้าเก่งยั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 งบอย Sigma Sigma boy Sigma boy Sigma boy
ไม่ร้องเพลงที่แต่งเองไม่ใช่ซิกมาบอยร้องเพลงที่แต่งเองกลับมาเดินเดินกลับมา
ยังยังมี จ้าเลย อะไร
ไม่ให้หนีหรอก ไอตัวจิ๋วไม่ให้ไปถึง
มีดาวดวงหนึ่งลอยอยู่บนฟ้า ฉันเห็นมันฉันดีใจจริงๆมันไม่เคยอยู่บนฟ้า
เทเน่ฉันกลับมาแล้ว
เดิน
ชอบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันเป็นสิ่งที่ดีฉันช
ทีนี้รีบออกจากที่นี่กันเถอะ
อบสุดๆ
เจ้าต้องตายเพื่อนเจ้าไม่อยู่
เออเนาะ
อย่านะอย่าทำแบบนั้นนะ
แล้ว มีแต่เรา มีแต่เราเจนน่า
วันนี้เราคุยเล่นกันเถอะเอาไหม
เจ้าต้องตาย
โอ้แล้ว หยุดไป ปิด